ให้ตรวจ DNA พลิกเกมกลายเป็นหลักฐานมัดตัวฆาตกรในคดีน้องชมพู่ได้ยังไง เรื่องนี้แหละครับที่วันนี้แอดจะมาถอดสมการให้ชาวไทยมิตรฟังกันแบบลึกสุดใจ สวัสดีครับชาวไทยมิตรทุกท่านแอดเองครับสำหรับคดีสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศอย่างคดีน้องชมพู่แอดบอกเลยว่าพระเอกตัวจริงที่ปิดเกมนี้ได้ไม่ใช่พยานบุคคลที่ไหน แต่คือเส้นผมเส้นนั้นต่างหากครับและที่มันพีคสุดๆก็คือหัวใจที่ใช้ไขคดีนี้ได้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่านี่คือเส้นผมของใคร แต่อยู่ที่ว่าเส้นผมเส้นนี้ถูกหั่นได้อย่างไร เรื่องราวทางนิติวิทยาศาสตร์บทนี้มันเริ่มจากการค้นพบจิ๊กซอว์2ชิ้น ชิ้นแรกคือที่จุดเกิดเหตุบนภูเหล็กไฟ เจ้าหน้าที่เจอเส้นผมของน้องที่ถูกของมีคมตัด และชิ้นที่ 2 คือในรถของลุงพล ซึ่งก็เจอเส้นผมลักษณะเดียวกัน โจทย์หินมันอยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วจะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าผมในรถกับผมบนเขา มันเกี่ยวข้องกัน ในเมื่อ DNA มันสุดทางไปแล้ว แต่แล้วครับชาวไทยมิตรผู้เชี่ยวชาญเขาไปเจอลายเซ็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแผลของเส้นผมทั้งจากสองที่ ซึ่งมันดันเหมือนกันอย่างกับแกะ และตรงนี้แหละครับที่แอดจะพาชาวไทยมิตรไปรู้จักกับศาสตร์แห่งการแกะรอยที่เรียกว่า Tool Mark Analysis ชาวไทยมิตรนึกถึงเขียงไม้ที่บ้านเรานะครับใช้ไปนานๆมันจะมีรอยมีดเต็มไปหมดแต่มีดแต่ละเล่มก็จะทิ้งรอยลึกรอยตื้นรอยเฉียงไม่เหมือนกันเป๊ะๆหรอกครับเล่มหนึ่งอาจจะมีรอยบิ่นที่เรามองไม่เห็นอีกเล่มอาจจะคมจัดนั่นแหละครับคือลายนิ้วมือของมีดมันคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ปลอมกันไม่ได้ หลักการนี้ก็คือหลักการเดียวกับที่เขาใช้ดูเกลียวกระสุนนั่นแหละครับปืนทุกบอกมีลายของตัวเองฉันใด ของมีคมทุกชิ้นก็ย่อมมีลายเซ็นของมันฉันนั้น ทีนี้จะไปเห็นลายเซ็นที่ว่าบนเส้นผมได้ยังไงคำตอบคือต้องใช้ไพ่ตายครับนั่นคือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบ2กราดหรือ SEM ดวงตาแห่งวิทยาศาสตร์ที่ซูมเห็นได้ยันระดับอะตอม และภาพที่ปรากฏขึ้นมาคือจุดที่โคตรพีคและเป็นคำตอบสุดท้ายของคดีนี้ครับผู้เชี่ยวชาญพบว่าเส้นผมจากทั้งสองแห่งไม่ใช่แค่ถูกตัดในมุมเฉียง 26 องศาที่เท่ากันเป๊ะๆเท่านั้น แต่เมื่อซูมทะลุเข้าไปในรอยตัดยังพบลายเซ็นสังหาร ซึ่งก็คือร่องรอยขีดขนานที่เกิดจากตำหนิบนใบมีดที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ ชนิดที่เรียกว่าเป็นภาพพิมพ์เดียวกันเลยอึ้งไปเลยดีครับ ข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์จึงมีได้เพียงหนึ่งเดียว ความน่าจะเป็นที่ของมีคมคนละชิ้นจะสร้างลายเซ็นที่เหมือนกันได้ขนาดนี้ มันคือศูนย์บอกเลยว่าจบครับ หลักฐานมันตะโกนออกมาดัง ๆ เลยว่า เส้นผมทั้งสองกลุ่มนี้ถูกตัดด้วยของมีคมชิ้นเดียวกัน พอเห็นภาพแบบนี้แล้วชาวไทยมิตรคงเข้าใจเหมือนแอดนะครับว่าทำไมหลักฐานชิ้นนี้ถึงเป็นตัวตึงของคดีสำหรับแอดเองมันคือโซ่ข้อกลางเลยครับที่ทำหน้าที่คล้องพยานแวดล้อมอื่นที่ตอนแรกอาจจะดูหลวมๆให้ล็อกเข้าด้วยกันจนแน่น ไม่ว่าจะเป็นคำให้การของพยานที่ชี้ว่าเห็นลุงพลอยู่ในพื้นที่ต้องสงสัย ไปจนถึงปมความขัดแย้งที่เหมือนเชื้อไฟที่รอวันปะทุ และที่สำคัญคือคำให้การของลุงพลเองที่เต็มไปด้วยช่องโหว่พอมีหลักฐานเส้นผมนี้เข้าไปเป็นตัวยืนยัน ทุกอย่างก็สว่างตาครับท้ายที่สุดแล้วนะครับชาวไทยมิตรสำหรับแอดเอง คดีน้องชมพู่มันได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่โคตรคลาสสิกที่กลับมาตอกย้ำความเชื่อของแอดว่าทุกการสัมผัสย่อมทิ้งร่องรอยเสมอ และชาวไทยมิตรล่ะครับคิดยังไงกับหลักฐานชิ้นนี้มันน่าทึ่งขนาดไหนคอมเมนต์มาคุยกับแอดหน่อยสิครับถ้าคิดว่าเรื่องนี้มันสุดยอดและเป็นความรู้ที่คนไทยควรได้ดูแอดฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะที่สุดเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่านิติวิทยาศาสตร์ไทยเราไปไกลขนาดไหน และแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามช่องไทยมิตรไว้เลยเพราะยังมีเรื่องราวลึกลับน่าทึ่งที่รอการถอดรหัสแบบถึงเครื่อง